Really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
โหลสวัสดีครับผม GR13 แล้วครับ แล้วนี่เลยฮะหมาคู่คู่ใจผมวัฟเฟิลนะฮะวัฟเฟิลแนะนำตัวคนดูหน่อยเร็ว สวัสดีครับผมวัฟเฟิลครับโอเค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 ไม่ต้องมาใกล้ก็ได้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมได้ทำการเขาเรียกอะไรนะปลูกบ้านไปนะครับ ด้วยกอไผ่ไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อใช่ไหมมาวัฟเฟิลตามมา นี่ฮะมาบ้านหลังข้างๆกันเลยนะนี่ปลูกไผ่อันแรกนะครับ มันก็จะขึ้น Do you want to plant the เนี่ยครับต้องการจะ วางชิ้นส่วนนี้ลงไปในพื้นที่หรือเปล่านะครับ ถ้าต้องการกด yes นะครับ แล้วก็กดไป นี่ฮะเราก็จะได้บ้านนะฮะสุดสวยนะครับ จริงๆมันไม่ใช่บ้านนะ มันเป็น temple หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ วัดนะครับ ก็ได้นะนี่มันวอฟเฟิลมาเร็ว มันเป็นแล้ว <laughs> ผมหาทางขึ้นไม่เจอ นี่ฮะทางขึ้นเจอแล้วนะครับ โอ้โห มีต้นหญ้ามาบังแล้วจะเข้ายังไง นี่เข้ามาแล้ว อ๋อ มันมีสองฝั่งนะครับวอฟเฟิลขึ้นมาเร็ว เอาโอ้โห ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เป็นที่โล่งที่โล่งนะค่อนข้างสวยครับ อันนี้ก็ อ๋อ โอเค โอเค ทำเหมือนเป็นกำแพงรั้วนะครับอ๋อใช้ได้เลยเนี่ย สวยสวยสวย แล้วตรงนี้มีอะไร อ๋อ มีหน้าต่างนะครับ โคตรสวยนะครับ ตัวผมนี่คงไม่มีปัญญาทำแบบนี้แน่นอน <laughs> ทางลงมันอยู่ตรงไหน <laughs> ทางลงอยู่ไหน ทางลงอยู่ไหน ไม่เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ผมออกไม่ได้ ต้องตีไม้ออกนะครับ มาดูชั้น2นะ ชั้น2ก็ เป็นชั้น2ธรรมดาครับ แต่ว่ามันไม่มีทางเข้านะ <laughs> มีแค่เดินเดินรอบๆนะครับ พวกปราสาทญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะให้อารมณ์แบบนั้นเลย นะนี่ เดี๋ยวเดินรอบบ้านนะครับนี่วาฟเฟิล <laughs> วาฟเฟิลยิงหาพี่จีอาไม่เจอเลยพี่จีอาลอยอยู่นะไปดูหลังที่2กันเลยนะครับ เป็น ซัมมิว อะไรเนี่ย กดเหมือนเดิมครับนี่โอ้โห เป็นบ้าน เหมือนเขาเรียกอะไรนะ พวกบ้านคนก่อสร้างไอ้พวกบ้านขายของอะไรพวกนี้ครับ ก็จะมีโต๊ะคราฟเนาะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะ สวยงามมากครับทำดีอ่ะแล้วมีไม้เหมือนเป็นโรงตัดไม้หรือเปล่าไม่น่าใช่นะไม้โอ๊กกดได้นะครับ <laughs> กดไปแล้วได้อะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ พวกบ้านเก่าๆของสมัยโบราณนะครับ สมัยของญี่ปุ่นนะอันนี้มันสร้างทรงสไตล์ญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ก็เห็นกอไผ่ใช่ไหมกอไผ่ก็จะนึกถึงญี่ปุ่นนะครับก็ประมาณนั้นนะ ว้าว นี่ครับบ้านนี้สวยงามมาก ต่อไปนะครับเป็น ไม่รู้เปิดไปก่อนนี่โอ้โห บ้านอะไรเนี่ย นี่ฮะมีบันไดขึ้นไปด้วยนะว้าวทำดีทำดี นี่คือทางเข้าหน้าบ้านวาฟเฟิลสวยไหม สวยครับสวยมาก สวยจริงๆโอเคสวยนะสวยสวยโอเคพี่เจียก็ว่าสวยนะครับ เข้ามาข้างใน โอ้ยใครที่ขี้เกียจสร้างบ้านนะมาเอากอไผ่มาวางปุ๊บได้บ้านที่ต้องการเลยนะครับแล้วก็สร้างเมืองในฝันได้ว้าว นี่ พี่เจียก็สร้างเมืองในฝันแล้วครับก็จะมีปราสาทนี่ไว้ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นบ้าน เหมือนบ้านคนอ่ะ นะฮะ แต่มันไม่ใช่บ้านคนธรรมดานะครับน่าจะบ้านคนที่ค่อนข้างพิเศษนะครับ พิเศษยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่อไปนะครับ ติดกับปราสาทเลยนะฮะวางตรงไหนตรงนี้แล้วกันเฟิร์นออกมาเดี๋ยวเฟิร์นตายนะโดนทับ มาแล้วครับ ปึ๊บไป นี่คืออะไร นี่คืออะไร ใครรู้ช่วยบอกทีเอาตรงไม่จีหาก็ไม่รู้นะครับมันเหมือนเป็น ขอนึกก่อนเหมือนอะไรวะ แมคโครโอเค มันเป็นแมคโครนะครับนี่คือรถแมคโคร แล้วก็นี่คือเชือกนะครับนี่คือลึงนี่กำลังแบบ เอาไม้นะกำลังยกไม้อยู่นะครับโอเค <laughs> นึกออกแล้วว่าทำไมมันอะไรมันคุ้นๆคือแมคโครกำลังยกไม้อยู่นะครับเฮ้ยเขาทำแมคโครสวยเหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ ว้าว ต่อไปนะครับเป็น yes โอ้นี่มันอะไรเนี่ย ปกตินี่ต้องมีน้ำอยู่ใช่ไหม เนี่ยครับมันจะไม่มีน้ำอาจจะไม่มีน้ำก็ได้อาจจะ ถ้ามีน้ำก็น่าจะสวยอยู่นะ มาลองต่อเติมน้ำให้เขาดูไหมมันน่าจะสวยน่าดูเลย ดีฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะราดน้ำลงไปนะ แค่เนี้ยไม่น่าพอนะครับ ราดไปเยอะเลย เรียบร้อยโอ้โห สวยงามมากไปมาลองดูข้างในดีกว่านะครับนี่เข้ามานะ ว้าวตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ค่อนข้างจะเป็นลวดลายนะครับ น้ำเก็บไว้ แล้วก็ ข้างในนะครับข้างในตรงนี้น่าจะเป็น ความคิดในด้านจินตนาการนะครับยังน้อยอยู่นะฮะ ผมก็มองไม่ค่อยออกเท่าไหร่หรอกเฮ้ย นี่มันแผงควบคุมแล้วก็ลากลงมานะครับมายังตรงนี้นะแล้วถ้าปกติ มันมีโคมไฟอยู่ตรงนี้จะสวยมากเลย คิดเองเออเองอีก ก็โอ้โหข้างในก็สวยมากส่วนต่อไปกันเลยนะครับเป็น tower นะฮะ Asia Tower มันคืออะไรเมืองเหรอ อ๋อมันเป็นหอคอยนะครับเฟิร์นมาเร็วมาดูก่อน มาดูเร็วมาดูเร็วมาดูเร็ว นี่ฮะโอ้โห อย่างแจ่มแล้วผมจะขึ้นยังไงมีที่ขึ้นไหม <laughs> ไม่มีให้ขึ้นแล้วจะขึ้นยังไงโอเควาฟเฟิลรออยู่ข้างล่างนะครับ ว้าวนี่ฮะ เป็นหออย่างเดียวนะครับก็เอาไว้ดูได้อะไรได้นะ แต่ขึ้นมาไม่ได้ <laughs> ขึ้นมาไม่ได้ ว้าวโอเค ต่อไปนะครับ ออกมาเลย ปามโอ้โหนี่บ้านนะฮะแต่ว่ามีหลังคา แจ่มอะสวยอะเฮ้ย ห้องกว้างกว่าบ้านหลังแรกที่เราเห็นอีกที่เราเจอที่เราสร้างครับ ที่เราปล่อยออกมาหลังนั้นอะ คือหลังนั้นมันดูธรรมดาไปใช่ไหมเจอหลังนี้เข้าไปโอ้โห วอฟเฟิลเป็นท่านโชกุนปะเนี่ย <laughs> ก็สวยนะสวยสวยแล้วมีหลังคาด้วยใช้ได้ใช้ได้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับออกมาเลย เดี๋ยว บ้านนี้โคตรใหญ่ ต้องเป็นบ้านของโชกุนแน่ๆหรือไม่ก็พวก ยศขุนนางอะไรพวกนี้นะครับ นี่เดินขึ้นมาชั้นนี้ปุ๊บ แล้วก็มีระเบียงนะฮะ สามารถเดินได้ รอบบ้านเลยเนี่ยระเบียง ออกตัน <laughs> ตัน โอเค เอาว่า เดินตามพี่จีอาร์แล้วว่าจะลงยังไงเนี่ยอยู่นั้นไปนะ พอขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอระเบียงใช่ไหมฮะระเบียงก็สามารถวนไปรอบบ้านแต่ว่ามันติดอยู่แค่ตรงนู้นอยู่ข้างหลังบันไดแล้วพอก็เดินเข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอห้องในโถงบ้านนะครับห้องโถงบ้าน แล้วก็ชั้น3เนี่ยมันมีอะไร มันมีที่เก็บของโอ้โห ทำโคตรดี สวยนะเนี่ยอยากอยู่เลย นะ โคตรน่าอยู่อ่ะจริงๆออกมาบ้านหลังต่อไปนะ เป็นอะไร ว้าว เฟิร์นครับมาเร็ว อ้าว ดูโอ้โห แจ่มมากมีพวกเรียกอะไรนะ ตัวคันจิใช่ไหม นี่ที่แปลว่าน้ำไม่เกี่ยวไม่ใช่นะพี่เจียมั่วนะครับอย่าเชื่อนะ ว้าว แล้วก็เดิน ขึ้นมานะครับ ห้องโถงนะครับห้องนั่งเล่นมาถึงก็เจอเลยโคตรสวย นี่ฮะ มีสวนหย่อมในบ้านด้วยนะ ก็เดินมาปุ๊บ ว้าว นี่ห้องนี้ก็โคตรกว้างแถมมีระเบียงให้ด้วยระเบียงเดินออกมายัง สวนนะฮะสวนในบ้าน ฮะแล้วก็ ทะลุออกมาด้านหลังได้แจ่มมันแจ่มไปเลยนะสวยมากสวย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 โอเคครับก็เซตแรกผ่านไปมาดูเซตที่2กันบ้างนะครับคืออะไรหน้าตามันจะเป็นยังไงโอ้โห นี่มันห้องกว้างชัดห้องโถงกว้างเลยเนี่ย ดูโอ้โห มีพื้นที่เยอะขนาดนี้นะ เล่นวิ่งเล่นจับได้ตามสบายเลยนะ <laughs> โอ้ย จับพี่จีอาให้ได้มาเร็วจับให้ได้แน่จริงก็จับให้ได้สิแน่จริงก็จับให้ได้ดิ <laughs> จะจับได้ยังไงวาฟเฟิลไม่เล่นอ๋อเหรอไม่เล่นเหรอนี่นะไม่ยอมมาจับอ่ะแต่โอเคแต่วาฟเฟิลชนะนะครับหลายๆคนอาจจะแบบบอกว่าพี่บ้าพี่คุยกับหมานะครับคือมันเป็น character นะของตัวละครนะครับก็โปรดใช้จิตวิญญาณแล้วก็ <laughs> โอเคใช้จิตวิญญาณก็ได้จิตวิญญาณในการรับชมนะครับจริงๆมันต้องใช้วิจารณญาณนะครับแต่ว่าเรียกจิตวิญญาณเนี่ยน่าจะง่ายกว่านะ <laughs> โอ้ยพูดมากทำไมเนี่ยมาต่อนะครับ เอาเป็นว่ามันเป็น character แล้วกันนะครับเป็นผู้ชายนะที่ มีหมาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ สามารถสื่อสารกับหมาได้โอเคอย่างนี้นะน่าจะ work กว่านะครับว้าวนี่มันอะไรเนี่ย บ้าน นี่มันโรงทอผ้าหรือเปล่า เจ๋งอ่ะดูดิ นี่มันเป็นเหมือนเครื่องอะไรสักเครื่องหนึ่งนะครับที่อยู่ในเนี่ยของ building 1 building 2นี่โอ้โห มีน้ำด้วย นี่ วืดไหลมา ไหลไปแล้วก็ไหลลงข้างล่างนะครับเท่ๆ โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย มีเขาเรียกอะไรนะ ใต้ถุนนะครับเดินมาปุ๊บไม่ใช่ใต้ถุนดีเขาเรียกว่าหลังคาอะไรถูกแล้วนะครับหลังคาใต้ถุนเนี่ยได้หมด แล้วก็ ตรงนี้เขาเรียกว่าใต้ถุนจริงๆแหละโอเคถูกแล้ว นะครับนี่คือใต้ถุนบ้านเลยนะฮะ พอเดินมาใต้ถุนบ้านปุ๊บ จะขึ้นไปชั้น2นะครับขึ้นได้นะว้าวแล้วก็จะมี กล่องมากมาย <laughs> ไก่กองนะครับแต่ไม่มีเตียงให้ what the fuck โอเคก็สวยนะสวยอยู่นะครับสวยค่อนข้างสวยเลยแหละนะครับต่อนะครับต่อ ปึ๊บปึ๊บ ออกมาเป็น ว้าว โอ้โหมีเขาเรียกอะไรนะกำแพงประตู ทางเข้าด้วยนะครับจึ๊บเดินเข้ามาแล้ว แล้วก็ มี เหมือนที่เคาะนะที่เคาะระฆังอะไรพวกนี้นะครับ ตึง ตึง ประมาณเนี้ย แล้วก็อ๋อเหมือนเป็นพิธีเหมือนที่จัดงานไหมเหมือนเขาเรียกว่าโบสถ์อะไรพวกนี้ไหม นะครับ ใช้ได้สวยแล้วก็ฝนตก ประมาณนั้นละกันนะครับ โอเคปึ๊บปึ๊บ โห บ้านหลังนี้ก็สวยเหมือนกัน แล้วก็มีปล่องไฟด้วยนะ นี่ฮะ โรงตีเหล็กชัดๆ <laughs> แล้วย่ามาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย วาฟเฟิลจะตีเหล็กเหรอลูก วาฟเฟิล วาฟเฟิล เฟิลเขากำลัง เข้าสู่ ระบบอะไรสักอย่างนะ <laughs> คิดไม่ออก นะเดินดูรอบบ้านก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาในตัวบ้านโอเค ไปเราจะไปอย่างว่องไวกันเลยนะครับเดี๋ยวมันจะคลิปจะนานเกินไปนะฮะปาเข้าไปว้าว นี่มันฟาร์มนะฮะ นี่ ก็สามารถเก็บพวกม้านะฮะ เก็บม้าได้เลยเข้ามาข้างในนะครับ เดินมาปุ๊บ เอาม้าไว้เก็บตรงนี้นะตรงนี้เป็นคอกม้าคอกวัวคอกไก่ได้หมดนะ สุดยอดสุดยอด ฉันมีม้าเป็นพันมีเพื่อนเป็นวัวมีหมูเป็นไก่ไม่เกี่ยวเลย พาเข้าไป โอ้นี่มันอะไรเนี่ย เอาแล้วผมต้องเข้ามาทางนี้เหรอแล้วมันไม่ชนกับอนุหรอไม่น่าชนนะ ว้าว นี่มันเหมือนเป็นป้อมปราการย่อมๆเลยนะเนี่ย เดินมาปุ๊บเจอเลยแต่ว่า มันต้องผ่านพวกกำแพงไปก่อนนะครับนี่กำแพงล้อมรอบเลย เฮ้ย เหมาะมากอ่ะไม่ต้องกลัวซอมบี้เข้ามาเลยนะครับก็สามารถนี่ยิงได้นะฮะยิงผ่านลอดช่องนี้ได้ ยิงซอมบี้ แล้วก็สามารถสร้างที่ปิดกั้นตรงนี้ได้ว้าว แล้วก็มีสวนเป็นของตัวเองด้วยโคตรเท่มา ปั๊บว้าว นี่มันอะไรเนี่ย ดูจากมุมสูงนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอเค สุดท้ายแล้วครับหลังสุดท้ายแล้ว <laughs> โอเคของสไตล์เอเชียนะครับที่กองไผ่นะฮะ ไผ่ใบเดียวสามารถสร้างบ้านได้หนึ่งหลังโคตรเท่ ว้าว มีน้ำล้อมรอบด้วย นี่มันบ้านบนน้ำชัดๆนะครับแล้วทางเข้าอยู่ไหนจ๊ะ แล้ว <laughs> ไม่มีทางเข้าให้นะ ต้องสร้างขึ้นเองนะครับทางเข้าเนี่ย โอเคไม่เป็นไร พอมาปุ๊บก็จะเจอพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่โล่งตรงบ้านแล้วก็เข้ามาในบ้านมีประตูอีกหนึ่งชั้น ประตู2ชั้นเลยเหรอ โว้ว อ๋อมันเหมือนเป็นประตูห้องครัวไหมนี่ก็จะเป็นจริงๆมันต้องมีทางลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ ปิดไปแล้วก็ปิดไปชั้นหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นประตูพวกห้องนอนห้องอะไรสามารถ เป็นเหมือนระเบียงอะตรงนี้ผมว่านะ นี่ก็ผ่านไปได้โอเคสวยงามมากนะครับ ตามท้องเรื่องโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับ PGR แล้วก็ Waffle นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับถ้าใช่อย่าลืมกดเม้นต์นะฮะแล้วก็อย่าลืมอะไรอย่าลืมแชร์อย่าลืมทุกอย่างนะครับ เดี๋ยว สามารถเข้าไปทักทายพูดคุยนะฮะใต้แฟนเพจได้ด้วยนะครับโอเคแค่นี้แหละ ไปละบาย แต่แฟนเพจ Facebook ก็อยู่ด้านล่างนะ ตามนั้น <laughs> โอเคบาย
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun.
Dum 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 dum. Dum dum dum.